ร้อยมุกพันฮาฮา
เออหน้าตาน่ารักทั้งคู่เลยนะเฮ้ย
ทำทำผมมาใช่ไหม
นี่ทำผมมาหรือยังไง
ทำผมมาใช่ไหมเธอ
ตื่นมาเป็นแบบนี้เลยตื่นมาเป็นแบบนี้เลย
ไม่เชื่อ
จริงๆค่ะ
ตื่นมาเป็นแบบนี้เลย
ตื่นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
จริงเหรอเนี่ย
ไม่จริงเพราะว่าเบลล่านี่เคยมารายการเราแล้ว
จริง
ฮะเอาเหรอ
วิจำได้ด้วย
นี่จำได้จำได้หญิงลีหญิงลีคน
พี่จำได้ เฮ้ย แชมป์หญิงลี
พี่ปามี่นี่เป็นศิลปินท่านแรกที่หนูก๊อปปี้
อ๋อ
ใช่นานมากแล้ว
ชอบเขาว่างั้นเถอะอ่า
ชื่นชอบมากเลย นี่ถ้าถ้าถ้าจะอย่างนี้อีกรอบ
อะไรอะไรลูก
คราวที่แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม
เขาเรียกจับมือง่ายมากเลย
จะจับมือเขา
จะจับมือเขา
ขอจับมือค่ะ
โอเคเอออย่า
ไปดิ
พี่บอกอย่ามาจับมือพี่พี่บอกอีกครั้ง
เบลล่าทำไมทำตัวแบบนี้ครับไม่ดีเลยนะครับ
เดี๋ยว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 แฟนใช่ไหมแฟนใช่ไหมพี่หัวโล้นเนี่ยจำได้
ฮะ เราเดินไปเพิ่งเห็นแล้วเดินไปเพิ่งเห็น
อุ้ย อุ้ย
เล่นไปแล้วด้วย
ปามี่นี่ดูติดตามคอนเสิร์ตน้องปามี่ตลอด
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
คือชอบมาก
ตั้งแต่กวางนั่นแหละหัวกวางเลย
ไม่มั่ว น้องปามี่นี่เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเปรมตามไปดูเปรมมี่ตามไปดู
เอาดิ
ปามี่กับเปรม
เอา ถอดรองเท้า ถอดรองเท้า
น้องปามี่นี่เขาเล่นคอนเท้าเปล่า
พี่พี่ผมจำได้ ไอ้ถอดรองเท้าไม่ได้ตามปามี่สัปดาห์ที่แล้วมันเดินออกมาก็
อ่ะ
รองเท้ากัด
ไม่ได้ใส่
คือรองเท้ากัดรองเท้ากัด
รองเท้ากัดฮะ
อันนี้เหมือนจริงๆติดตามตลอดตั้งแต่เล่นคอนเสิร์ตสวนอัมพรไป
ไอ้เอา
มีป่ะ
ดู
จริงป่ะ
แต่ไม่เจอปามี่
มี
นี่
อันนี้พูดจริงน้อง
เดี๋ยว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 
เขาเล่นที่
บอกน้องเขา
เดี๋ยว
Impact เขาเล่นที่
ไปแล้ว
Impact แล้วไปทำไมสวนน้ำพร
ไปงานกาชาด มันเขาเบลล่า
อะไรเราไปไหนเรา อ๋อจะถอดรองเท้า
อ๋อต้องเอาแล้วเว้ยเอาไหมแจ็คยังไงแจ็คแล้วแต่แจ็คนะแจ็คถอดยากด้วยแจ็ครองเท้าบูท
ถอดป่ะถอดป่ะ
โอ้
พี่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 ไม่ต้อง
อะ
เราไม่ได้ร้องพี่ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อพี่ก็ไม่รู้เลยพี่ก็ไม่รู้เลย
ฟังจากฟังผมนะ
อ่า
เหมือนกันเองเหมือนกันเองมากเลย
เออ
เหมือนกันมากสองคนนี้
คือเหมือนกัน เหมือนกันเองโอเคแต่ว่ามันก็มีส่วนเหมือนปามี่นะเมื่อกี้ผมกำลังผูกเชือกรองเท้าอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ามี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  โอ้โหเฮ้ยนี่คือเหมือนปามี่
ใครวะ นี่เป็นศิลปินแล้วเนี่ยน้องทรายแล้วเคยมารายการเราแล้วเช่นเดียวกันเคยมาประกวดอะไรครับตอนนั้นเงาเสียง
ค่ะ ของคริสติน่าค่ะ
ตินาไงตินา
เงาเสียงตีนา
อ่า
ชนะด้วย
ชนะด้วยแชมป์อ่ะ
แชมป์เงาเสียงตีนา
ที่ชอบมิปามี่
ชื่นชอบมากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอายุเท่ากันเป๊ะเลยก็เหมือนกับแบบว่ามันได้เติบโตมาด้วยกันในยุคยุคหนึ่งค่ะแล้วก็
นี่ปามี่ฟังไว้คราวก่อนมาที่นาพูดอย่างนี้เป๊ะ
ค่ะ
ไม่ใช่
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เรียนจิตรกรรมเพาะช่างค่ะ
โอ้
อ๋อ
จิตรกรรมเลยนะเพนงานเพนเนี่ยรู้สึกยังไงกับจิตรกรรมของไทยบ้างครับ
นักวาดนักวาดอ่า เฮ้ยรายการเราพี่ระวังเดี๋ยวได้รางวัลพี่ระวังระวัง
ทำไมไปชื่นชอบพี่ปามี่เพราะอะไร
พี่เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะด้วยเสียงด้วยเทคนิคอะไรอยู่แล้วแล้วก็หน้าตาดีอีกอย่างหนึ่งคือพี่ชายหนูชอบมากพี่ชายหนูชอบมากชอบมากๆเลย
พี่เรามาด้วยไหมวันนี้เรามาเจอปามี่พี่เรามาไหม
มาตรงนั้น
คนไหนคนไหนอ๋อมันไปแอบนั่งใกล้ด้วย
รู้ละไอพี่ชายชอบอยากจะมานั่งข้างๆปามี่
จะเข้ามาเองก็เขาไม่เข้า
เขาไม่เข้าก็เลยส่งน้องมาประกวดเหมือนไม่เหมือนช่าง
โดนเรื่องของมัน
โดนเรื่องของมันเอา
เฮ้ยอะไรอะไร
ไอ้จับมือปามี่ไอ้
เอาอีกแล้ว
จับมือปามี่น้องมาแข่งถามจริงน้องเหมือนไหมเนี่ย
ทั้งหมดเพื่อให้เราได้นั่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ชื่ออะไรเนี่ยไอ้แป้น
โอ้หน้าไม่น่าชื่อแป้นชื่ออะไรเพื่อน
นี่ชื่อโอลีฟอย่าบอกพี่ชื่อป๊อปอาย
ป๊อปอายป่ะ
พี่ชื่ออะไรชื่ออะไรคิงสองคนนี้มาใครครับเนี่ย
หนูค่ะ
ไปเข้าตู้เลยมึงเข้าตู้เลย
ไอ้สองคนนี้ไม่เท่าไหร่มีเสียงพี่แอดมาเอ้ยอะไรอะไรพี่แอด
นี่มานั่งดูเฉยต้องแต่งหน้าจัดขนาดนี้ ทำจริงทำจริง พอพี่แอดไม่มองโอ้ยไม่ต้องแต่งหน้าแอดก็มอง
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
นี่เลือกสองคนนี้นี่เลือกทางโน้น
พูดถึงสองคนนี้เรียกไม่ถูก
สองคนล่างเขาไม่ได้แข่งค่ะพี่เลือกสองคนบนนี้ค่ะ
เบลล่าระวังผัวด้วยนะ
นั่งเฝ้าอยู่เนี่ย
คันเข่าเฮ้ย
ไม่ได้คันเขานั่งเช็ดน้ำลายอยู่เนี่ย
โอเค
ร้อยมุกพันห้าห้า